บุกเยี่ยมรุ่นพี่ ตุ๊ก ญาณี ท็อป ดารณีนุชบอกเล่าเรื่องราว นั่งทำแผลให้ตุ๊ก ญาณีถึงที่บ้านคลิปอบอุ่น มิตรภาพน่ารักของคนวงการบันเทิง เป็นมิตรภาพที่น่ารักของคนวงการบันเทิงกับคลิปที่หลายคนดูแล้วสัมผัสได้ถึงความรักความหวังดี และความอบอุ่นเมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่ ท็อป ดารณีนุชเดินทางไปเยี่ยมนักแสดงและพิธีกรรุ่นพี่อย่างตุ๊ก ญาณีถึงที่บ้านนอ และได้เห็นว่าพี่สาวเป็นแผลที่หัวเข่า และยังไม่ได้ทำแผลใดๆ เจ้าตัวจึงนั่งลอกสะเก็ดแผลให้อย่างทนุถนอม โดยในอินสตาแกรมของท็อป ดารณีนุชได้บอกเรื่องราวไว้ว่า น้องคิดถึงก็เลยแวะไปหา พบว่าคุณพี่มีแผลหกล้มเป็นแผลสิบวันแล้ว แต่ข้างบนลักษณะแผลแข็งดูเหมือนแผลปิดแต่ข้างขอบขอบแผลยังอักเสบเป็นวงแล้วเธอก็เจ็บแผลด้วย นางพยาบาลจำเป็นจำจะต้องจัดการหลอกส่วนที่แข็งของแผลข้างบนออกโดยการใช้น้ำเกลือชุบผ้ากอซโปะให้ชุ่มฉ่ำ ใช้เวลารอด้วยการร้องเพลงไปประมาณ สามถึงสี่ เพลงแล้ว ค่อยแอบลอกออกตอนแกเผลอลอกไปลอกไปจนเจอผิวที่เป็นแผลข้างล่าง ซึ่งก็ใกล้จะสมานกันแล้ว แต่ก็ยังไม่สนิทดีคุณพี่เธอช่างระแวงกว่าจะใส่ยาถึงส่วนแผลข้างล่าง ให้คุณพี่ได้ล่อหลอกกันอยู่นานอย่างกับหลอกลูกเอ็นดูถึงจะกลัวแต่ก็กลัวหัวร่อหัวร่ากันไม่ได้หยุด หลายคนเห็นภาพแล้วต่างซาบซึ้งใจในความมีน้ำใจของรุ่นน้องที่มีต่อรุ่นพี่เสมือนคนในครอบครัว